เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้วันอังคารที่ 4 เมษายน 2566 ขึ้น 14 ค่ำเดือน 5 วันมะโรงไม่ถูกกับจอ วันนี้มีเวลาดีๆสำหรับการทำงานมงคลเซ็นเอกสารสัญญาการออกรถ วันนี้วันมะโรงไม่ถูกกับจอ และยังเป็นวันฟูและวันอธิบดีอีกด้วย มีเวลามงคลสำหรับการออกรถเซ็นเอกสารสัญญา คือเวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกาทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคลรับพลังบวก สีชมพูเหมาะสมสำหรับการพบปะผู้คน สีเขียวส่งพลังดีๆในเรื่องสุขภาพ สีม่วงเหมาะสมสำหรับการทำงานที่ราบรื่น สีส้มสีเหลืองนำโชคลาภมาให้ มูให้ปังเพิ่มพลังให้ชีวิตในวันนี้นะครับ หลายท่านจะได้ยินคำว่าวันเพ็ญพุธหรือว่าวันเพ็ญพุธนั่นเองครับ ทางชาวเหนือนั้นจะถือว่าวันเพ็ญพุธคือคืนวันอังคารขึ้น 14 ค่ำก่อนถึงวันพุธขึ้น 15 ค่ำครับ วันนี้เชื่อกันว่าองค์พระอุปคุตนั้นจะออกมารับบาตร หากใครได้ใส่บาตรองค์พระอุปคุต เชื่อกันว่าก็จะมีกินมีใช้เกิดความสุข ความสำเร็จรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยและก็ร่มเย็นเป็นสุข ทางล้านนาจะใส่บาตรในคืนวันอังคารที่ 14 ค่ำซึ่งก็คือวันนี้วันอังคารที่ 4 เมษายนนั่นเองครับ ส่วนทางภาคกลางบางวัดก็จะใส่บาตรและมีประเพณีตักบาตรองค์พระอุปคุตในวันพุธที่ 5 เมษายน วันพรุ่งนี้ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 สามารถที่จะดูข้อมูลตามวัดต่างๆได้นะครับ หากเรามีบูชาองค์พระอุปคุตอยู่ที่บ้านแล้ว เราก็อัญเชิญองค์พระอุปคุตเป็นประธาน และนำข้าวสวยนำน้ำใส่บาตรองค์พระอุปคุตหรือถวายองค์พระอุปคุตสวดคาถาบูชาพระอุปคุตคาถาพระอุปคุตผูกมารและคาถาขอลาภพระอุปคุตเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรานะครับคาถาบูชาพระอุปคุต อุปคุตโตจะมหาเถโรสัมพุทเทนะวิยากโตมาลัญจะมาลพลัญจะโสอิธานิมหาเถโรนมัสสิตวา องค์พระอุปคุตนั้นมีความกตัญญูต่อผู้เป็นมารดา นอกจากใส่บาตรแล้ว ต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาด้วย ก็จะได้รับพรดีๆ จากองค์พระอุปคุตเถระเจ้าครับ พรุ่งนี้กลับมาพบกับเช็กดวงยืนหนึ่งใหม่ใน Good Morning Thailand 6:30 น.สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดย Air Asia เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด